สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นเมนูยำหมูยอน้ำปลาร้าค่ะ ยั่วๆมากเลยค่ะกลิ่นปลาร้าตีขึ้นจมูกมากๆเลยค่ะ ก่อนไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาหมูยอมาค่ะ หมูยอที่อร่อยที่สุดนะคะ ที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ให้พอดีคำหรือใครจะหั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ตามใจชอบนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ก็หั่นตามใจชอบค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแขกค่ะ หอมแขกนี่ส่วนตัวชอบกินมาก เพราะว่ามันรู้สึกว่าอร่อย แต่บางคนเขาก็จะบอกว่ามันเหม็น มันหืน มันขม อะไรประมาณนี้ เราก็ไม่รู้เนาะว่าคนที่ไม่เคยกินจะมีรสชาติเป็นยังไง มาปรุงกันค่ะ เป็นพริกนะคะ สีแดงสีเขียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะนาวนะคะ เวลาทำทุกครั้งเลย เราจะคั้นสดๆเลยนะคะ อันนี้เป็นผงอร่อย แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ลืมบอกว่าลืมใส่น้ำตาล น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราค่อยใส่ตามหลังนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมใส่ลงไปเลย หมูยออย่าลืมเอาไปลวกนะคะ ให้สุก อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดต้มของเราใส่ไปด้วย แฟนบอกว่าอยากกินข้าวโพดด้วย แล้วก็จัดให้ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือใส่น้ำตาลทรายนะคะ เราลืมขั้นตอนแรกเลยคือแบบว่าทำไปแล้วก็ไปชิม เอ๊ะ ทำไมมันรสชาติแปลกๆ อ๋อ เราลืมใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย และทีนี้น้ำตาลปี๊บมันหาไม่ได้ เราก็เลยเอาน้ำตาลทรายมาใส่ อร่อยค่ะ บอกเลยว่ารสชาติ จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือหรือน้ำตาลทรายก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าน้ำตาลปี๊บอร่อยกว่านะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟไปเลยค่ะ ยั่วๆค่ะ ยำหมูยอ น้ำปลาร้าใส่ข้าวโพดค่ะ ต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ เมนูนี้แซ่บมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ